ทำไมไหนกระทั่งเรื่องไหนท่องดำเนี่ยใดบอกให้มันตายไวเนาะเพื่อยืนอายุบอกให้มันต้นิ่มไวไวซะเนาะเขาก็จะมีเคล็ดลับโดยทุกคนเดอ้อซึ่งเคล็ดลับตัวนี้หลายคนก็นอาจจะบ่ฮหูเนาะหรือหลายคนอาจจะหูแล้วแต่ว่าสําหรับมือใหม่เนาะถ้าจะให้ต้นงามเนาะนานตายเนาะน,นานเศร้านานน่นใบก็ตตรงในฮ็ตสูดนี้ทุกคนเขาจะมาะบางเทีเวลาเขาตัดดอกเนาะ เขาตัดดอกแล้วเขาก็จะมันดอกกระเทิน,นแล้วเขาก็จะพันหรตัดอยู่เนาะแล้วเขาก็ไปแล้วมันจะแก้แก้เกินเนาะหนึน่งเลยอ่าปะดอกเนาะทิ้งดอกให้เพิ่นแกขาดตนน้นเนาะเออซองก็คือใบทุกคนต้องมีการจัดแต่งใบเนาะแล้วก็ซนั่นก็คือดอกที่เพิ่นอัอนออกมาละไมแดดเนาะนบ่สสบูรณ์บุเนี่ยก็จะทิ้งอยู่ต้นแล้วก็็ดให้มัน เกวไกเพะฉะนั้นถ้าจะมาตัดออกหนึ่งตัดดอกแกนะ่เนาะที่ปะมันที่ไม้แบบนี้เนาะที่มันกายงามแล้วนะออกแลก้วก็ถ้าเป็นไปใดใหนให้เลาะตัดเนาะบัให้จงไวเนาะถ้าเป็นไปใดถ้ามีเวลานะแล้วก็ซองคือดอ,อกที่มันบวสมบูรณ์มันจีขึ้นนะเนาะการตัดออกเนาะพนจะกินอาหารนจะเปลืองจะให,ให้ต้นแม่เมื่อยอะ่รแนน,นี้เนาะเออแล้วก็ ซ้ำก็คือนี้นะใบเนี่ยใบเรื่องใบทีแบบมันสร้างเขาแซงบได้ยังไงนะก็ต้องในตัดออกทุกคนเนาะโบตายเนาะ้ารมเสียดาด้โตายคือดอกกันแบบถ้าดอกร์ผสมบุตรเราต้องตัดบางคนก็เสี้ดายจจไวงใบแบบมันพื่อมันมันงามสินะมันมันบ่มีบางเทือด้ทุกคนเด้อมันบ่งามคือบบงามเนาะก็ต้องในตัดออกทําลายออกแบบนี้มาสิตัดให้เบื้องเลยมาเบื้องไกลไกคือดอกนี้เนาะสร้างเกียดีดีทุกคนนี่มันจะแก่เนาะ สัญญาณคืว่าแกแหละเพราะว่าเขาช่วงนั้นมันกระถิือนเนาะ้เขาบริตัดเขาก็จะมาตัดเลยมือนี้ปะไวโบไดเนาะเพราะว่ามันจะกินอ,อาหารหนมมู่มแล้วกะ็ต้นแม่นี้จะแบกห้าผละหนักเนาะออคือตัวนี้นี่ต้องเลยตัดหามเสียได้เดีอคนเด้อนี่คืออันเป็นของเสียอย่างหนึง่งเลยข้องอันการที่ปูดองไมโซเนาะ แล้วไม่สู้นี่เขาจะแพ่นบ้านรุ่นไว้ไทยหูไทยยั่งสินะแต่การที่สูดออกไม้ของเขาเขาก็จะตัดไปนํนนาเนาะตัดค่ายตัดห้อยพวงมาลยัยเนาะเห็นบักเบง,บงยังไปนสินแต่ว่าตัวนี้นี่เขากายแท้เนาะเออดตัวนี้แล้วก็เป็นอันดอกนอยสเนาะที่บ่สมบูรณ์หั่นน่ะตัดออกเลยบ่ต้องเสียดายเด้อทุกเด้อ ตัดออกนี่คือตัวนี้เนี่ยออกให้หมดเนาะเนาะย่างเช่นตัวนี้คือกันออกมาแล้วไม้แดดเนาะแต้จงเลยทำลายทุกคนบต่ต้องเสียได้เด้อเนาะเ มันก็นจะแห้วมันจะบส่สมบูรณ์หั่นนะมันจะตายอยู่ในพี่ล่ะอ่ามีเวลาปุ๊กก็ต้องมีเวลาดูแลเนาะแบ่งเวลามาดูแลทุกคนก็ต้องได้ตัดได้แต่งแม่้มีแหละเนาะช่วงนี้ฮอนหลายอีหลีเนะาะยอมรับว่าฮอนหลาย แหวนหอนจนแบบจนม้าจนไหมเมื่นผู้เล่เนาะโมอาจะดอกเป็นดอกสีส้มหรือดอกสีเหลืองกะ เป็นสไตล์เดียวกันทุกคนเนาะก็ต้องเห็นแบบเดียวกันเลยบ่วจะเป็นตัดแต่งใบอ่าดอกเนาะดอกตัวนี้นี่เขาจะเป็นแบบใส่ใส่ปุ้ยธรรมดาเนาะใส่ปุ้ยคอแล้วก็ใส่ปุ้ยทีแต่ทำอิดพุนเนาะดูเลย ต้นจะสูมเนาะถ้าบดูเลยตรงนี้สังเกตเบิ่งดีๆเนาะเพราะว่ามันน้อยแหงอ่าส่วนการตัดแต่งใบทุกคนเห็นบ่ใบมันจะเลื่องเลย ตัดออกเนาะตัวนี้เนาะมันจะเหี่ยวเลยตัดออกตัดออกนะทุกคนเนาะเพื่อบอกให้มันั่นอาห่านนะให้เป็นเลี้ยงดอกไล่สุด ลำต้นนี้ก็ต้องเลเซ็ตเรื่องเบ็ดมีนี้อันนี้เขาอยาตตัดไปเลยเนาะตัดไปเลยเนี่ยตัวนี้ก็ห่อหยจากการตัดของเราเนาะ เดี orse, ja เ對對๋ยวเอาคนโดกอีลี่เนาะยอมหับบเลยแต่ออกมาแล้วอเด็ดเผาก่อนเนาะนี่ตัดเลยตัดเลยเนาะบางคนก็ประกาศตัดเนาะเพี้ยมันตายเสีย บัวตัดนี่มันแห้งจะตายทุกคน